สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับรายการเพชรย้อม12ปี วันนี้รายการใหม่นะครับ เพชรย้อมเข้าครัว EP 1นะครับ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวกันนะครับ ขั้นแรกตอกไข่ ผมตอกไข่ไม่เป็นนะครับ แล้วก็ล้างมือก่อนนะครับลืมเลย เครื่องปรุง ใครจะใส่อะไรก็ใส่นะครับ ผมจะใส่น้ำมันหอย โอ้ยเบบี้ นะครับ ถ้ามีใครอยากรู้ว่าเพชรย้อมหายไปไหน วันนี้เพชรย้อมเขาไม่อยู่นะครับ ไม่รู้มันหายไปไหนของมันนะครับ ต่อไปรสดีนะครับ รสดี ใส่ตามที่ชอบกันเลยนะครับ ผม ชอบกินรสดีอยู่แล้ว ก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้สำหรับไข่เจียว เขาไม่ได้จ่ายนะน้ำปลา โอเค โอ้ย นี่ครับ แค่นี้ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ รสดีแล้วก็ น้ำปลานะครับ แล้วก็ ส้อมตีไข่เข้ากันนะครับ โอ้ยตีไข่ ตีให้เข้ากันเลยนะครับ ถ้าไม่เข้ากันรสชาติมันจะไม่แทรกซึมนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้อง เปิดเตาแก๊สนะครับ ยาเตา นะรอแก๊สร้อน อันนี้ถามว่าน้ำมันจะเอาจากไหนใครอยากรู้ซื้อมานะครับ อันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมทำข้าวผัดน้ำมันเหลือ นะครับ นี่แหละครับ ก็ทาร้อนนะครับใคร ผมมีวิธีสังเกตนะครับ ตามวิธีของผม หยอดไข่ลงไปประมาณนี้ รอให้ไข่ร้อนนะครับ เนี่ยนี่น่าจะได้แล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ครับเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเตรียมตะหลิวนะครับ ครัวผมอาจจะรกนิดหน่อยนะครับ ใครสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ รอไข่สุกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะถ่ายกับเพชรย้อมแล้วนะครับ ใครอยากไปทำตามก็ทำตามนะครับ วัตถุดิบแค่3อย่าง ไข่ทุกคนน่าจะมีนะครับ
ตัดไปตอนเสร็จแล้ว
วันนี้เราจะตัดไปตอนเสร็จแล้วครับ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับไข่เจียวของเพชรย้อมนะครับ เราใส่ช้อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาของไข่เจียวนะครับ อร่อยอยู่นะครับ ใครอยากไปทำตามก็ทำได้ครับ แล้วก็ขอตัดจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ